ห้าสำนักเด่นเน้นถูกให้เลขเด็ดฟันเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เลขเด็ดสำนักดังนะคะที่เรานำมาให้ท่านรับชมนะคะ ในรอบนี้มีห้าสำนักนะคะ นั่นก็คือแอดนางฟ้านะคะ หวยนางฟ้านะคะ กุยเซาะกราวนะคะ เลขหลวงพ่อนะคะ แล้วก็เลขเด็ดสำนักสงฆ์ รวมไปถึงเลขเด็ดพญาครุฑด้วยนะคะ มีเลขอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากเลขเด็ดหลวงปู่สำนักสงฆ์นะคะ หวยหลวงปู่สำนักสงฆ์นะคะ งวดนี้เขาให้เน้นหนึ่งเก้ารองหนึ่งหกนะคะ กันคือห้าศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็หกห้านะคะ นี่คือเลขหลวงปู่สำนักสงฆ์นะคะ ตามมาด้วยเลขหลวงพ่อนะคะ งวดนี้เก้าสองหนึ่งนะคะ เก้าสองหนึ่งนะคะ เลขหลวงพ่อนะคะ อาจแยกเป็น เก้าสองสองหนึ่ง หรือ เก้าหนึ่ง ก็ได้นะคะ สามตัวอาจจะเป็น เก้าสองหนึ่ง สองหนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งเก้าสอง ก็ได้นะคะ นี่คือเลขหลวงพ่อนะคะ แล้วก็เลขแอดนางฟ้านะคะ มีชุดสองตัวล่างนะคะ แปดสี่ แปดห้า แปดหก นะคะ มีสองชุดนะคะอีกชุดหนึ่งนะคะ คู่โต๊ดบนล่างนะคะ เด่นมีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีแปด มีเก้า ศูนย์นะคะ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า ศูนย์ นะคะ ก็จะมี หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ นี่คือเลขแอดนางฟ้านะคะ กระแสแรงดีไม่มีตกเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลขกุยเซาะกราวนะคะ งวดนี้เขาให้มานี่เลยนะคะเก้าสี่เจ็ด เจ็ดเก้าสี่ สามแปดสี่ สามเก้าห้า เจ็ดสี่สี่ เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้า สามห้าเจ็ด เก้าศูนย์ห้า สามเจ็ดสี่ นะคะ ส่วนสองตัวจะมี สี่เจ็ด เก้าสี่ แปดสี่ เก้าห้า สี่สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ห้าเจ็ด แล้วก็ศูนย์ห้า นะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ มาราธอนคือแปดนะคะ ตัวเดียวเลยนะคะ มี สามแปด ห้าแปด สองแปด นะคะ เบิ้ลคือ แปดแปด นะคะ นี่คือเลขเด็ดของกุยซอกกราวนะคะ และสุดท้ายนะคะ คือเลขเด็ดพญาครุฑนะคะ งวดนี้เขาให้ หกหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งแปด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า กันคือ สามห้า กับ สามหก นะคะ นี่เลยนะคะนี่คือเลขเด็ดห้าสำนักนะคะ เลขเด็ดเลขดังที่เรานำมาให้ท่านรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ